สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูสาเหตุของ โรคใบเหลือง หรือที่เรียกกันว่าหนอนกอหรือว่า โรคตายพรายของกล้วยกันนะครับ ว่าสาเหตุนั้นเกิดมาจากอะไร ผมก็ได้เฝ้าสังเกตกล้วยที่ผมปลูกไว้นะครับ ว่าทำไมถึงได้มีอาการของใบเหลือง แล้วก็ การเจริญเติบโตไม่ค่อยดี เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยนะครับ มันจะเริ่มเกิดกับกล้วยที่เราปลูกไว้หลายๆปีนะฮะ อย่างกอนี้ปลูกมาก็ไม่ต่ำกว่า 3-4 ปีแล้ว แต่ถ้าเป็นกล้วยที่เราปลูกใหม่จะสังเกตดูว่าไม่มีอาการของโรคเหล่านี้คือโรคใบเหลืองนะครับ แม้แต่กล้วยหอมนะครับที่ปลูกมาหลายๆปีในกอเดิมเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดอาการเดียวกันก็คือว่าใบไหม้ ใบเหลือง ไม่ได้เกิดจากการเหลืองทั้งใบเป็นธรรมชาติ เนี่ยครับ สังเกตว่าหน่อที่เกิดมานี้จะลอยๆอยู่บนดินนะครับ รากเขาเง่าเขาไม่อยู่ใต้ดินอยู่บนดิน คือกล้วยที่เราปลูกมาหลายๆปีนี่นะครับ หน่อที่เกิดมาใหม่เนี่ยมันจะไม่ลึกเท่าไหร่ แล้วก็ตรงกลาง อันนี้ตรงกลางของกอกล้วยเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดการ เน่าของต้นเดิม แล้วก็เป็นหลุมลึกลงไป ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สะสมเชื้อโรค แล้วก็เป็นแหล่งกำเนิดของพวกหนอนหรือแมลงต่างๆที่เจาะกอกล้วยนะครับ ก็ทำให้เกิดอาการใบเหลือง แล้วก็การเจริญเติบโต ของต้นกล้วยก็จะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ คือออกใบไปได้หน่อยนึงก็เริ่มอาการใบเหลือง ไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสง แล้วก็ทำให้ ต้นหรือว่าเครือของกล้วยเนี่ยเจริญเติบโตได้ สาเหตุผมคิดว่ามาจากสาเหตุหลักก็คือตรงนี้เลยครับ ก็คือว่ากล้วยที่เราปลูกมาหลายปี ต้นเก่าตรงนี้เขาตายลงเนี่ยนะครับเนี่ยจะมีแมลงหรือว่าหนอนเข้ามาเจาะมา เจริญเติบโตกัน แล้วก็อาจจะแพร่พันธุ์กันอยู่ ในบริเวณนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ารากของกล้วยหรือว่าเง่าของกล้วยที่อยู่ด้านล่างนี่นะครับ ก็จะเกิดการเน่า แล้วก็จะลามไปที่ต้นที่เขาเป็นหน่อ อันนี้ก็เป็นรอยเจาะของ หนอนนะครับ ที่เข้าไปเจาะ ต้นกล้วยที่ยังไม่มีเครือเลยนะครับ เป็นต้นที่เกิดใหม่ จากต้นเดิม ซึ่ง ต้นแม่ของเขานั้นเริ่มเน่าแล้วนะครับ ใบเริ่มเหลือง แต่นี้การเน่าเสียตรงนี้ก็จะลามไปที่ต้นลูก นี่ครับ รอยเจาะของหนอนต่างๆในต้นแม่เขาจะเข้ามากินแต่นี้เขาไม่เลือกแล้วครับหนอนเขาเข้ามาเขาก็จะมากินทั่วนั่นแหละครับไม่ว่าต้นลูกหรือต้นแม่ ดูอย่างต้นนี้นะครับเนี่ย ผมสามารถ ง้างแล้วก็โค่น ได้ด้วยมือเปล่าถอนได้ด้วยมือเปล่าเลยครับเพราะว่า ต้นเขาจะลอยๆอยู่เขาเกิดขึ้นมาไม่สมบูรณ์ต้นเล็กๆนะครับ เป็นหน่อเล็กๆเนี่ยที่เกิดอยู่ใกล้ๆกับต้นแม่เดิมที่ ต้นแม่เขาตายไปแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็เริ่มเน่า หน่อที่เกิดมาก็เกิดแบบลอยๆอยู่บนดิน นะครับไม่สมบูรณ์ไม่สามารถที่จะมีเครือมีลูกได้นะครับต้นนี้ ผมจะลองเอาไปปลูกที่ใหม่ ทีนี้วิธีการแก้ปัญหาตรงนี้ของผมคือว่าผมจะทำความสะอาด ตรงบริเวณที่เป็นตรงกลางที่เป็นต้นแม่เดิมเขาตายไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็จะเอาดินมาถม ก็จะลองดูว่าสามารถที่จะแก้ปัญหา โรคใบเหลืองหรือว่าโรคตายพายหนอนกออะไรต่างๆพวกนี้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคิดว่าจะเอาปูนขาวมาโรยเพิ่มด้วย แล้วก็อาจจะใช้ยา ฆ่าเชื้ออะไรต่างๆที่ทางเกษตร ร้านพวกขายเคมีภัณฑ์เขา มีและแนะนำเนี่ยนะครับก็จะลองเอามาโรยเพิ่มด้วย นี่ครับหลังจากทำความสะอาดแล้วแล้วก็ถมดินลงไปก็จะได้สภาพประมาณอย่างนี้ ซึ่งดินที่ถมลงมานี่ก็ยังถือว่ายังน้อยอยู่นะครับเนี่ยจริงๆก็ควรจะมาถมทางด้านนอกตรงนี้ด้วย ซึ่งก็จะทำให้ต้นกล้วยสามารถออกรากอย่างลึกลงในดินได้ดีกว่าเดิมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจและกดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม